ก็อ,ออกได้ค่ะแ้่น้อยออดูทำไมดูทำไมดูทำไมตัวมันนี้เมนูพื้นบ้านแกนงนไม้สูตรบลูก็คือต่ำแต่เขาเบื่อใส่เป็นไทยก็ต้องจงซีแหลนะเนาะถือว่าฟดบุฟดบุจักแต่ว่าใส่เลยจับไปเลย menu. bắt đầu ăn khao. ăn khao làm cả Caesar. cha. bưng bưng con chulim bưng con nhím nhím vạn poth. nhím vạn nọ. vạn kêu phun nhím lên nhím jen. jen. หน้าตาจ้าน่ะลานเทเวลายิ้มน่ะคือยิ้งเลยจ้ิงวันน่ะวันน่ะวันี่ะคือแม่อเลเนาะคือแม่เนาะเจ้าเนาะ้อภาษาลาวหูว่ะไปอยู่น้องคอยหูเลยภาษาลาวลืมเลยภาษาบรูเนาะบม่ไดเลยชาวนี้มีแต่ยิ้มลรเงยอน้อ เบ่งทองหันท้องช่างในนุ้ยพอคนกินข้าวหลายบุญยากมาเลยกมาเลยจับกล้องไปเดยมาหากล้องไ่ได้คุณ่ะคุณอะพุณอะอ้ยอฟยอยู่เฮือนแม่จ้านั่นคักน่ะคัดไม่ฟอยนั่นเลยคักเอือเฮือนคอยก็มีตัวหนึ่งอันหนึ่งปะ ยนหรอเหรอกหรอเหรองยรอดองยูอเหรอเหรออเหนอเหอเอเห่อหรอเหอหออเหรอนนอนหเคยนอนหัอเอเอออหอหออออนนอออเอออองดองดองลงคัเอออันนี้ดุอ แนวดึงขั้วกีดึงตอกแข่งการดึงตอกโดยดึงตอเฮือนคั่วแต่ก่อนเป็นเฮือนเป็นเฮือนเลรอเนาะแต่ก่อนเนาะเป็นเฮือนนอนบ่ไปเท่าแม่ลุงลุงอะบ่ย่อยน่ะเออแต่ก่อนนะเออแต่ก่อนอืมได้เฮือนหลังนั้นเราเป็นเฮือนคั้วอีกตัวนี้เนาะโดยแม่อืมอยู่จะค้นแต่ก่อนเฮือนหลังนี่ในน้อยนี่ลายลายบ่แม่ลาย ลูกมาเจลูกหาวเลยเอลูกลูกอะเม่านี่ห้าคนห้าคนห้าหกเจ็ดเจ็ดกับพอเทาพอเทาแล้วแมเแม่เม่าพอเทาฮัลุห้าหกเจ็ดพระเจ้าดิ้พระเจ้ากันยังท่านอยู่ยังยังคอยเกิดอะไรอย่างเดือนนั้นเอกิดอะไรอยู่เฮือนั้นโดยเม่พอนันเวลาะเฮ็ดหองทำนี่นอนสำนี นอนหมดเลยพ่อคอยนอนอยู่นี่นะเนี่อหลังในนอนนี่เนาะนอนนะอยู่พุ่นอยู่พุ่นและนอนมัดฝุ่นและนอนมัดนี่และนอนนอนหมดเลยเออนอนหมดเลยบัดนันนั้นได้สัปบัดคนคั่วได้สาปนึ่งข้าวนึ่งอยู่ไซนึ่งอยู่พุ่นแล้วอยู่บอนเก่านั่นแหละย่บอนเก่าเออยี่บอนเกา ตอนนั้นยังยอดยอดโดยเพื่อนคัวยังบ่มีเพื่อนครัวยังยังยังทุกตอนนั้นเนาะทุกเน่าใหทุกเน่าแห้งตอนนั้นเนาะเขาก็ยังไม่มีทิ่กินเออหลายคนเนาะติแหละพี่น้องเลยก็จะก็จะอยู่เรียนเป็นติสิแหละนอนเรียนนี่เลยเพื่อนครัวหลังน้อยน้อยนี่แหละเนาะนี่ตัวนี้ก็ได้นี่ฝาเข้านี่เจ้าสวยใช่ตัวไหน เอาออกก็ได yeah. ้นี่น <Yeah. S 1> <c ười> ี่ทิดาเอ้ยเอาตัวนี้ออกก็ได้นี่ลเราวยใช่ตัวนี้ก็ได้นี่ช่วยตัวนี้ก็ได้เอาออกเลยก็ได้เอาออกก็ได้ตัวนี้ตัวขึ้นเดืดอยู่ก็เลยตกนี่ยหมอกบาดหมู่หมอกบาดหแช่เฉาเก็ดเกล็ดอยู่เลยอย่าเลย เราใส่ไปนั่นตัวก็ได้เราคุณน่ะไปกิตะแก่งหนามจ้าเราไปงัวจ้ะเออตะแกงหนามไปงัวจ้ยชุลินกินยัง่งฮะแล้วไปกินขี้เดียดเพื่อนกินอมไปหมดเลยเพื่อนนี่ยั่งยั่งเจอแล้วร้านเห็ดเห็ดเห็ดกระเม่นน้องชายเริ่มแล้วน้องชายคือเดินนี่อยู่ดีดี อยู่ไหมไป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 หนึ่งเข้าน้งดัดไปไปอะเอ็นยังเอ็ยังอู้แล้วไปว่ายังสวยเข้านะวันนี้ตุ่ดุยตดุยตดยไปว่าสวยเข้าวีเข้าไอวีเข้าน้ำดัดไปวีเข้าน้ำดัดนี่นกกำลังเวียนสวยเขาวีเข้าบายบายลาตัว แต่ละมือซ้ำนี้เนาะโดยซ้ำนี้ตองสวยตรงวีประมาณซ้ำนี้พี่น้องลายแห้งลายแห้งบัลายกับบัพอกินบักุ้มกินเนาะองเอาเลยลายเนี่ยคือบอกนี่ตังไปพี่นังเฮ้ยเฮ้ยเข่าได้พี่น้องเอ้ยนี่ไง โดยตะไม่นี่เนาะโดยตะไม่โดยตะไม่โดยตะไม่ไมตะไเข,ข่าไม่เข่าไม่พี่น้อยวิถีชีวิตเบี้ยของน้องสาวเพิน่นเวลามาจากให้จก้กนาจากสวนแล้วก็ได้เป็นเธอเอ <ỏi> งเลยฮั่งเงียบแปลว่าหนาวเนาะห,หนาวละฮั่งเงียบหนาวเนาะ นาว w ยำนี now, now, now. Now, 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 now. Oh. ่นาวแล้วแล้ดูนี่อาการเดิมนาวคนก็นาวเข้าสีมันอะอยากมุ่นเกิดเนาะมุนขี้เนี่มันเข้าว่ะอันนั้นนี่คักเล้วแล้วไงอช่วย่นันไงก็ู้ดคอมอ๋อเนาะ หอมเนาะข้าวนี่เนาะหอมข้าวหน่อยอืเชื่อมันเข้าวข้าวน้อยข้าวน้อยเข้าวไก่น้อยบ่อืคือทางเหนือเขาเอิ้ญข้าวไก่น้อยเม็ดน้อยนี่แหละแต่เขาเฮ็ดปลูกอยู่หน้าก็ได้อยู่ให้ก็ได้เส่พืชพันธข้าวแล้วคุณกล้วยข้าวหน้าละให้ต้าเด้อให้เจ้าเด้อหอมคือเขาให้เหนี่ยวข้าวหนา เช็บพี่กันเนาะเหนียวห้องเอาอะพัดลมอืมพัดเบาตาอืมห้าสิบจ้ะห้าสิบพันเนาะ ราคาเลยอินอะที okay. oh, ่ด้ยนะจะะรเบอกจะลอยแต่น่ารักตัวก็ตัวก็น่ารักตัวก็เกอแล้วล่ะก็ตัวก็เหญ่แทนนื่อยปดโอ้ยครึ่งหนึ่งโอ้ย แบบนี่นตนิตาหน้าดูดหูพ่นอวดดดีปะสวดีอืมสดีตุ๊ก้าวเขาใหม่มาปั่นนิตากินล้วพี่น้องอืมสุดยอดเลย

ี่เออกีหยีบนหย่านหนมนนแกใสนี่แหละชกชแบบเร่ชกเ่นแล้วี่้าเ้าก็อเหยีบากินเเนี่ยนี่ม้นี่ยนี่แตงเนี่ยาเก kư qua nhẹo đúng là bà cười rồi. Cho mình rẻ nha. Nhẹo các bạn trả. Cắt đi chị. Cắt đi xem nào. Rồi. Ăn cơm bản hào. Ăn bru. Ăn bru. Ăn bru. Mà hai hay bớt nè Nè ừ. Tô thua mặt thua mặt thua mặt tông mặt thua mặt thua này Mặc mặt thua mặt thua mặt Cái viên Cái mặt thua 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 mặt bát mặt thua mặt thua mặt thua mặt

ช่างคิดได้แบบนันเดก็นเดะเดะอ๋อเห็นเลยเนี่ยตุ้นแหนเลยชิตามเจ้าเราไม่ได้เงียนภาษานาัศาสนาเป็นมือระคำสองคำศาษนาเป็นผูสอนวันนี้เมนูพื้นบ้าน รสาพสิเกงนงไม้เกงนมไม้สูตรบรูก็คือต่ำแต่เขาเบื่อใส่แล้วก็เอาพักเอาอย่างใส่เดี๋ยวจะบ่มีแบบปูปลาน้าเนี่ยอย่างใส่ได้แล้วก็น้ำจะน่าก็ที่บม่มีแบบเกงใส่น้ำละละ่ะแล้วก็ใส่เข้าปสปธรรมชาติเลยธรรมชาติทร้มาศึกษาวิธีชีวิตนะแบบใดที่ศาัทาพนันเห็ดอยู่เหตุกินแล้วก็อิ่มแล้วก็นอนค็แล,นแล้วไปมื้อน,นี้ได้มาเฮียนหูนํากัน <c oughs> มีลาย,ย่างมาน,นี่เนาะมีนวอาหางครบสุดโถ่หมักถั่วเนี่ยเขาไปขายอยู่เมืองนี่มัดละสองพันสองพันลายเมื่อวานมาซื้อน,นี่กะคนฮักคนเพงเทียนกเขาเอามาเว่ยให้อันนี้หน่อไม้สามสี่ถงสี่ถงทำมาให้หน่อไม้นี่แหละโปกคักแน่เลยหน่อไม้ชีวิตแล้วธุรกินนะหนงไม้ <c oughs> กินกระตือเนาะมายชีวิตแล้วโดยนาะมามันสิหมดแล้วเนาะมันสิหมดยามแล้วเพิ่นว่าเนาะวัน11แล้วออเดือน11วันที่2บ่ันที่2แล้วมื้อก็วันที่3สิฮอดแล้วสิฮอดแล้วนแล้วบ่โไกแล้วนีไกสิได้เต้นแล้วบ่ได้เต้นดอกอายมูอายมูเนาะบ่เคยเต้นบ่เคยเต้นเนาะมีแต่พี่ใหม่ ยูแม่ไลนยูใส่ยงเฮียนยุเฮียนยูเฮียนนะยเฮียนไคนแต่คปีนี้บกันอยากขจัดงานบ่อยาไปลินน้ำเขาอยากไปลินอยาไปลินการเนาะี่วันีลินจักโบมีจะได้ลินนเขามวนได้ลิน่ม่วนลิน่มวนงการอยู่ Tên là có mưa nó <laughs> <laughs> Tên là, là mưa nó Tên là có mưa nó Mưa là có mưa non đã, nó ấp nhung tháng 10 tháng mau Bạc bị đỏ Bạc nhung Bạc nhung Bạc Chưa nó mô cái này Bạc nhung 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 Bạc บนหางไปหุดเข่าบางโอ้อยู่เทิงคูเนาะควันเฮ็ดละวันตัวต้วเสรษฐาเบิกตาแล้วหไหมอืมตัวเขาไปหูดเข่าเมาแล้วเนาะอ,อยู่ภูสูงๆไะพี่น้องไหมเจ้าก็จะปลูกแล้วก็ไปเก็บเอาเครื่องปลูกของฟังนะเจ้ามาไว้อยู่ไว้กินปลูกสลายเนาเจ้าจะมาปลูกอยู่ให้อยู่สวนจักนัอยนี้ปลูกมีบ่ปลูกอยู่ อยู่ในสวนแคมเซนี่มีปะเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วบ่มีแล้วเนาะตอนนั้นยังยแล้วกนเฮ็ดเนาะปีนี้บุญเฮ็ดปะบุญเฮ็ดแล้วปีนี้นะาอยากปลูกูอยู่ใช่ปะปลูกผักอยู่เทิงนี่เลยอยากลายพวกเฮ็ดบทันบทันเนาะอยากลายพราะเลยเฮ็ดบทันพี่น้องตอนนั้นยังไม่ได้เฮ็ดเนาะเฮ็ดอยู่แคมเซนอืม ต้องทานเห็ดมันเห็ดเ,เค้มเซได้เนาะอตอนนี้เบียกลายแล้วพี่น้องเห็ดกระโบได้ตอนนี้เนาะรอถ้าอ่าบึงน้องสาวผ่นปรุงฝีมือแกง่งนอไม้สูตรบรูเนาะอ่าของชนเผ่าบรูเฮาแกงยังไงเห็ดยังไงกินยังไงเนาะเดี๋ยวได้ติดตามครับชมน้องกัน โอดเบียดไปแล้ไงเป็นไทยก็ต้องยาซีแหละเนาะต้องได้ตักน้ำตักในหนึ่งเข่าเปล่าไฟเห็ดยูเห็ดกินครบมันเนาะเปลี่ยนกันเห็ดถ้าใครได้สาวเผาตัวอุ้ยไปโค้ง้วถือว่าถึกเลษกไปแล้วไงสำถึกฤกษเรียกงานการสร้างเงยนซาลานเป็น,นต้องได้เห็ดน,นะ แต่ว่าดีแต่มีธิดากับวัสนาเพิ่นเนาะยังบ่ษันสร้างครอบครัวก็ถือว่าเฮ็ดช่วยกันหน่งเฮ็ดกินผึ่งตักน้ำนึ่งข้าเป่าไฟเฮ็ดยเูเฮ็ดกินกับบริไดนิ่งกันหรือว่าบริเบ่งนาเวียไผท่านเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นบ่นเรียงเนาะตื่นสามากกับอยท่านอันใดบุทัน,นเลิ่ตักทานน้ำบุทันน้ำสาวไปตักเตื่นมาตัก งงเอ,อาสมมติว่าตื่นสมาณาสาวนึงเข้าท่าเจ้าก็ไปตักน้ำกวนเฮือนถูเฮือนออล้างถ้วยล้างบ่วงเนาะแบ่งกันไอพี่น้องแบ่งหน้าเวียกกันเนาะท่านท่านเฮ็ดไผท,ท่านเฮ็ดไก่เฮ็ด,ดบ่ได้นิ่งกันว่าซั่นซ้ะอ,อันนี้ก็ถือว่าสมุดตัดขาดจากลูกภายนอกกับแม่นนะเนาะตัดขาดจากสังคมออนไลน์ ก็คือเวลาที่จะลินโทรศัพท์นี่เทปจะบ่มีเลยเนาะส่วนหลานนี่จะอยู่กับครอบครัวกิจวัตรประจําวันกับครอบครัวหลายครัวหลายครัวที่จะไปลินโทรศัพท์นั่งเคียโทรศัพท์เปิดนั่งฟังเพลงบอคือจังน้องๆคนนี้ก็คือจังเห็นน้องแตงส่วนหลานจะเอาเวลาอยู่กับการเฮ็ดเวียอย,อยู่เงอนยู่ซานเป็นส่วนหลาน ตื่นสมาไปเวียบขำม,มากอะ่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นนี่แหละก็นอนอ้าวฟดแล้วได้นี่ได้ฟดแล้วได้นี่ได้บ,กบ,กบกวกบวกบวกเหรอท่าแต่มันจืดพี่น้องนี่ท่าแต่มันจืดเรียบร้อยนะเออฟดแล้ะต้องมาไว้เปลี่ยนกันพี่น้อง ทองสาวานะเพื่อนพากันไปอาบน้ำเนาะเหธุละก็เลยให้พี่สะพ้ายหรือว่าเอื้อยสะพ้ายเพื่อนเนาะเป็นคนเหตดกินตางอันนี้คือวิธีของข้าเจ้าข้าเจ้าวิธีการกินของข้าเจ้าก็คือข้าเจ้าแกงนมไํมต้มให้มันจืดหลังจากนั้นข้าเจ้าจะเอาลงเลยตามสบายเออหลังจากนั้นข้าเจ้าจะเอาข้าวที่แบบโบได้อ่าโบได้มาหรือว่าโบได้เซน้้าเอามาใส่เลยนะ เนาะแกงนั่นนี่เลยนี่สูตรข้าเจ้าแล้วก็จะเจ้าเกลือเป็นนัวเอาเพ็ดตำตำตำแล้วก็เอาไส้แคงวัดเดียวเลยให้มันสําเร็จเขาจะมาเบิ่งกันมาลุ้นกันว่าการอยู่การกินของข้าเจ้าแบบวิถีพื้นบ้านข้าเจ้านี่เป็นยังไงเนาะเป็นนัวลงไปถือว่าฟดบูฟดบฟูจักแต่ว่าใส่เลยเนาะสูตรข้าเจ้าง่ายๆนี่แหละสบายสบายจีย่นอง เห็นบ่แบบนี้มันบุควันนี่เห็นบ่สบายเอาพื้นนี้เนาะอ่ะาใหญ่พคนปะปอันน้อยกว่านี้ปะอันนี้น้อยเนาะอ,อ,อ,อ่าตัวนี้ยหาอ่า <c oughs> อให้คิดอดพ่อแล้วน่ะ <c oughs> เอาพักรู้ได้ไหม๋ยว่าแบบเจาะพักเลยแบบแง่เลยแบบไหนี่ย,นยเลย ແລະອິກຫຼົບນັ້ນເຈົ້າຕາມສູດເຈົ້າໃດຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ນໍາໃດສູດໃຜສູດມັນໃດເນາະຂ້ອຍພຽງມີແຕໍາສະນີວິີຊີວິາແຕ່ງູຄົວກິນຂອງເຜົ່າເທເຈົ້າຈນອນ ต้องเช็ดอเช็แล้วมากินโอเค,อ,เคอันนี่คือเป็นไผ่เนาะต้องเหดอยู่เห็ดกินเป็นอ่าต้องดูต้องมั่นยู่เห็ดกินกระเป็นถ้าว่าไผ่นี่ได้ไผ่แบบนี้นี่จะถือว่าโชคดีเพราะว่าเพิ่นแต่งอยู่ข้อกินให้ยู่เห็ดกินเป็นมั่เนะฮะ ในเรื่องแบบนี้สุดยอดมีแต่ท่ามันซุกเนาะอาหารหน่อไม้อาหารหน่อไม้มมเมนูของเพิ่นวันนี้นเนาะแกงหน,น่อไม้สูตรบรูบรูตัวโอ้ยพี่นอ้อยจังสิ่งละ สูตรง่ายๆเลยน,นี่นะนี่แกงเอ้ยไพ่เป็นพเนพื่อนเพื่อนเป็นผู้แก่งเนาะจริงๆไพ่แกงก็ได้นี่แหละอันนี้คือ,อประเ<ล>ะพณีประเพณีเผา,าบรูเฮานาอก,กินง่ายๆเขามาไม่เจ้ากับในพี่มานั่งพี่เออจังสีละบอมาเจ้ากันมาลูกมาเลยอ้อวาวมาพีนน้องเย้ยนี่แหละมาเลยเจ้าก,กัน จะดูวยแหละจัมหนักหนาติว้กินถุงก้อนกินก้อนแล้วกินดำล้างเดี๋ยวนั้นบอกมาเลยแม่จะดูวยแล้ช่าจ่ายยัวเอาจ่ายยัวมามามา่น้อาอ่ากินข้าวกินน้ำน้ำกันเอาห้องเอฟซีกินข้าวหด้อยไหมมาเดิมกินข้าวเอ่อกินข้าว้กันเอฟซีเด้อเอฟซีทุกชาตเนาะมากินเอาลงมือจัดการเลยนี่แหละอาหารดับเลยนี่เออ เก่งนอไหมยังไงนี่สูตรเฮาดูอันนี้คือเราเก่งยังภาษาไทยเจ้าเปิรฮะเปิรนเปิอืมประมาณนี้เนาะพี่น้องออาจ้านีละเอาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะวิถีชีวิตสาวลาวบ้านป้านับตั้งแต่ปุ้นละไปตีเข้าตีน้ำหรือว่าไปเกี่ยวเข้าอยู่ให้อยู่สวนเป็นอะไร รสาตโอเคบ่จางยังโอเคโอเคเกลือบอยเตี้ยวครบแล้วครบครบเลยเนาะยังม่มีปลายังม่มีปลาใส่เอาวถ้าบอเท่าไปหาปลามาก่อนกินปลาใส่ตำลังปลาลงตำลังเนาะอืมหอนเนาะเตาปลาเตา บึงเคยแซ่สนใจบนแซ่บนะเป็นพเปาอดีพอดีแล้วก็พอดีสั่งเฮ้ยอะวันนี้อาชัยขอลาเมื่อก่ะกได้วันนี้นะขอมบขอบใจลายๆสำหรับเข้าป่าหารมื้อนี้แซ่บลายเนาะเก่งไม้เ้นเผาบลรเฮนนี่เนาะ รู้ต่โอ้ยเดี๋ยวเอาสูตรไปจัดการเนาะทางเลยพายพันธุ์เห็ดสู่กินเนาะถ้าเจ้าเก็ดเป็นเนาะเป็นเนาะอ้าโอกาสหน้ามื่อหน้าเนาะเดี๋ยวพูดแหละเมื่ออะไรที่ว่าในบ้านเพิ่นอ่าูนเข้าแล้วเราจะสิไปช่วยเพื่นเนาะอ่าอยู่ฝากเซช่วงนี้น้ําขึ้นเพื่อนเนาะในบ้านเพิ่นก็หากะมาวางเล้งๆขำๆนี้อ้าไอโคลากับได้ปนีิได้ขอมาขอบใจหลายๆอ้าขอมาขอบใจหลายๆอโอ้ในบ้านมาเลยเนาะ อ่านี่ในบ้านพัดก,กรมาแล้วพี่น้องมาตอนแรกโอ้ไม่สักขึ้นมาลายแทนนมมนน้นี่ให้ได้ซิมมดอันนี้เบิ่งกูดูอ่าพนมีเงนเปรียดให้เฮาอีกเนาะเปรียดโปรอีลุนเนาะเปรียดนี่นุ่มเซ็ตเมีแต่ตัวเซ็ตเซ็ตเข้าสักครั้งนี้ได้เนาะพอดีเนาะโอเคอัดก่อนได้ป่ะเออได้แล้วพอดีโบลิเพราะว่ามันบุทางโบลิยันต่ออ่ไรโอ้ได้เมื่อฝากนีตาแหละพี่น้องเลยขักบอ ข้างนอกคักเพื่อนมาเนาะอ่าเดี๋ยวโคล่าแล้วพี่น้องมาเลยเสียบกระเจขึ้นรถทึ๊บไป <c oughs> อ่าจับกล้องให้เลยจับข้างพี่ <c oughs> <c oughs> อยู่นี่ ะขอลาคนได้วันนี้เด้อะโชคดีเนาะฝ่ากเอฟซีไปติดตามผลงานของสาวๆเพื่นเนาะเราตุ๊กไปได้เดินทางกลับแล้ววันนี้มาคือหมดเลยมั้มอกระเตะหน้าจอเออนะบบอกฝาติดตามผลงานของสองสาวเพื่อนเด้ออ้าวมีอย่างอยากฝากเอฟซีบ่นะทางสองสาวสองพี่น้องเมาเลยฝากติดตามฝากติดตามผลงานฝากติดตามผลงานพ่้อม นทรงเอื้อน้องส่งเอื้อนงสาวไมยน้องสาวไม่น้องสาวเอื้อนงสาเไม่เด้ออย่าเฝ้าเพื้อกันเด้อฝากผลงานฝากเนาะผลงานเนาะไปติดตามผลงานทั้งสามเอื้อนงรัว่าสามไปเทาแห้งเมื่อตัวเอ้ยเนาะให้เป็นควันและกำลังใจให้สาวๆคนนี้ได้มีกำลังใจ เราเฮ็ดคลิปแล้วก็สร้างสรรค์ผลง,ง,งานดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมเอาพบกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมสหรับษ์บทินี้บต่ตกแรกอะสาวๆขอลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย